ทีมเราโดนลุมวะ เรียบร้อย
เอสโซตะกี้อ่ะมึงซูมทำเหี้ยอะไรมึงช่วยยิงมังกรก็จบแล้วเพื่อนลิงมันจะตายอยู่แล้วไอ้ควาย
<laughs> ลิกเตอร์ครับลิกเตอร์เขาหัวร้อนนะครับ
ซูมอย่างเดียวซูมไม่ดูเพื่อนเลยเพื่อนเอามังกรเพื่อนก็เพื่อนมันก็จะตายห่าอยู่แล้ว
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible.
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง armwinly Channel นะครับผม เราก็อยู่กับลิงนะครับผมก็ผมจะมาเล่นลิงนะครับผมสำหรับใครที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง armwinly ด้วยนะครับผมก็ มี เอฟ ซี นะครับผมน้องๆนะครับในช่องถามมาว่านะครับ ให้ผมเล่นลิงนะครับอยากให้ผมเล่นลิงนะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมสำหรับลิงตัวนี้นะครับผมผมก็เล่นมานานแล้วนะผมก็เลิกเล่นไปนานเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะมาจับนะครับผมก็ฝีมือก็น่าจะตกลงไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะเล่นเป็นยังไงนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับชิ้นแรกผมก็จะออกเป็นของนี่เลยนะครับผมเป็นดาบขีนะครับผมเพื่อทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับฟอร์เรนเราพลาดนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบนี้ไม่ดีนะครับ เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับผม ก็คือว่านะครับสำหรับรูนแล้วก็เซตเทมเดี๋ยวผมจะ เอาไว้ในคลิปเลยนะครับผม ก็ใช้เป็นรูนคีนะครับสำหรับลิงมันก็ต้องใช้รูนคีอยู่แล้วนะครับ ก็ใครอยากเล่นเจ้าเกาะก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับ เฮ้ย เอ้ยอือหือ โอ้ไม่ได้จริงวะ โหย เสียดายเอาใครใครได้คีย์เมื่อกี้ เรียนบนเขาได้อยู่นะเขาเอาอยู่ เอา เอ้ยโดนกะเดินกลับมึงเดินกลับแบบนี้เหรอโอ้ยเหี้ย อะไรวะ ไม่เข้าใจอะครับ จริงๆ ผมไม่เข้าใจมันเดินกลับเฉยเลยโอ้ ไม่เข้าใจเลย โห ทีมเราโดนลุมว่ะ เรียบร้อย
เอสโซตะกี้อ่ะมึงซูมทำเหี้ยอะไรมึงช่วยยิงมังกรก็จบแล้วเพื่อนลิงมันจะตายอยู่แล้วไอ้ควาย
<laughs> ลิกเตอร์ครับลิกเตอร์เขาหัวร้อนนะครับ
ซูมอย่างเดียวซูมไม่ดูเพื่อนเลยเพื่อนเอามังกรเพื่อนก็เพื่อนมันก็จะตายห่าอยู่แล้ว
เจนครับพี่เจนครับ <laughs> เคบินไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเสียงรบกวนนะ <laughs> ฟาร์มไว้ก่อนนะครับ พี่บนเล่นได้วะ ซิลตายเลยวะ แต่ผมรีบมาฟาร์มก่อนนะ โอเคได้แล้วครับ รองเท้าวิ่งเร็วนะครับผม จำเป็นหรือแบบกันสถานะก็ได้นะ สตันได้ จบคอมโบ เข้าไปก็เหมือนเข้าไปตาย เราจะไม่รีบนะครับบอกไว้ก่อนฟลอเรนติโน ต้องเก็บดอกไม้ใช่ปะ เก็บดอกไม้ใช่ปะแบบนี้ก็เก็บไม่ได้ใช่ปะ ฮะ อย่างแรงครับน้องๆโอ้โหก็คือแบบ แบบว่ามันแรงครับนะ น้องๆก็ไปทำตามนะครับผมก็จะโหดเหมือนพี่นะครับน้องๆก็ผมมันโหดนะครับนะ สำหรับใครที่บอกว่าผมไก่นะครับผมผมผมไก่ครับแรงแรงผมต่ำนะครับผม กูตีป้อมมาเจอกูไม่รู้อ่ะกูตีป้อมมาไอ้สัตว์ ไปแล้ว ฟูวิ่งโคตรไวอ่ะ ชิบชับ ได้คลิปแล้ว ก็คือว่าถ้าเราออกดาบป่ามานะครับมันจะ แบบ คีมันจะแรงกว่าเดิมนะครับ แต่ครับผมน้องๆ ขอโอ้ยอย่ามาล้านดิ โคตรไว มาโคตรไวเลยวะ มาตอนไหนวะ น่ะมึงก็เป็นอย่างนี้ไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไรมึงอะ เอาครับเอาอันตีกูก็ใช้บอกเลย โอเคแค่นี้ก็พอละ โอมิงอาร์มนะครับต่อไป ตึงตัง ตึง ขอ ขอแค่มีฟ้านะครับผมก็จะเล่นได้ง่ายแล้วนะ ตอนนี้ก็เราไปดักฝั่งเขาเลยก็ได้นะเพราะเราตัวเราเป็นตัวคอมโบนะครับ คอมโบเดียวหายนะ ปังปึ้งปังดีละ ไอ้สัตว์กูสงสารว่ะ กูเริ่มสงสารปะซิลแล้วว่ะ มึงซิลสี่ศูนย์ ฝับกลับนะครับแค่ทุบนิดเดียวนะ ป่าไปก่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะเวทก็ได้นะ เออเออถ้าเราจะเวทนะครับแล้วก็ รีบแบบ เอาฟ้าแล้วเราก็ไปเลยเนี่ยไม่ต้องสนใจอะไร คือแบบตัวลิงเนี่ยครับผมน่าจะ ออสุดน่าจะได้เปรียบสุดนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ จะว่าไงดีนะครับ ตัวที่แบบต้องคิวครับถ้าคิวไม่ได้ก็ จบนะครับผม เปียงเรียบร้อยโอ้โหลบ <laughs> หัวร้อนแทนแทนวะซิลน่าสงสารมากนะครับ โอ้โหอย่างเอาบอกเลย ก็คือลิงมันต้องเล่นสายดักอยู่แล้วปะ มันน่าเข้าครับแต่มันอยู่ในป้อมอ่ะกลัวตาย ช่วยทีด้วยวะ โอ้โหเลือดมันยังเต็มเลยวะผมยังไม่มีจอเกาะนะครับ ไปช่วยตรงเลนล่างด้วยวะ เดี๋ยวผมมีจอเกาะนะผมเลย เข้าอันนี้ไม่ได้นะครับผมยังไม่มีจอเกาะนะครับถ้าผมมีจอเกาะผมก็จะเล่นได้นะ เอลสูไม่เคยช่วยผมเอามังกรเลย <laughs> ว่าแล้วลิเตอร์ด่าวอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับเล่นได้อยู่ สวยพี่สวย <laughs> โอเคจอเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ บนบนบน อย่าห้าว ห่วงฟาร์ม อย่าห่วงฟาร์มหมอ เอา ผมห่วงฟาร์มเหรอ โทษที ผมเก็บมังกรอยู่เลือดผมน้อยผมเลยมาเปล่าเลือดดีกว่า คือเราตัวลวงนะครับเราต้องเข้า carry แล้วนะ โอ้ยโอ้ยหนืดอะไรวะเนี่ย อุ้ย ลิงแตกวะ <laughs> ตีป้อมลิงแตกอุ้ยถุยตีป้อมแต่ยอนแตกนะเมื่อกี้ ฟับ หลบไปก่อนนะครับ ยังไม่อยากเข้าตอนนี้นะครับ มังกรก็ได้นะเว้ย ความเป็นจริงแล้วนะ กันตายมาดีกว่านะครับ สาธุ เอลสูเพิ่งมาเอามังกรช่วย โคตรดี เปรียวมานานแล้วเราก็จะรีบไปเลยนะครับ รีบไปเติมไฟนะครับผม เดี๋ยวทีมจะบอกว่าผมห่วงฟาร์มนะครับ เปิดป่าวะ มันคลองมันก็ได้เนี่ย ถ้าเจ้านะ มันกำลังต้นเกมเองนะครับมันไม่ใช่เลทเกมสักหน่อย คือมันกำลังสิบเอ็ดนาทีกว่าๆนะครับมันก็ได้เปรียบเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ แล้วเราเอา Dark Slayer แล้วก็จบก็ได้นะครับ เข้าย้อนเลยครับจังหวะนี้ อุ้ย เล่นดีว่ะแทงเขาเล่นดีนะครับ โหเอลสุซูมโดนใช่ไหมเมื่อกี้ เรียบร้อย <laughs> คอมโบเดียวหายอ่ะ จบเพอะผมว่า <laughs> จบไม่ได้นะครับ Legendary มันจบไม่ได้อ่ะ แต่ก็สามทางนะครับ เข้าไม่ได้แล้ววะยืนห่างเกินไป ครบหมดแล้วนะครับของเรานะ คือถ้าผมจะเอาของคนเดียวนะมันก็จะเอายากนะครับผมว่า attack ไปเลยไปยังอะ เฮ้ยกูตาย <laughs> สัส โอ้ย โดนนี่สตัน หลังก็โดนล้วงเรียบร้อย เออเอาไปนะครับผม ผมสงสารนะครับผมเลยให้ป้อมเข้าไปนะครับ ทุกคนมันสงสารนะครับน้องๆก็แบบว่าเออทีมพี่มันโหดเกินไปนะครับ สงสารทีมเขานะครับที่เล่นกับผมนะ มาดิ โอ้คีสามพันแปดเห็นปะ คนมาเอาคนก็ได้นะ เฮ้ย โอ้โหกูกู กูไม่ชอบอย่างนี้อ่ะ <coughs> ตายแล้วเนี่ยคราวนี้เห็นไหม โอ้โห เราจะรีบเก็บไอ้นี่นะครับเก็บฟ้าเราก็จะรีบไปเลยนะ ผมว่าเราน่าจะโอ้โหกำลังจะบอกว่าดันสามทางดีกว่า เรียบร้อยครับคิวหนึ่งคิวแล้วทีมเรา ผมจะเข้าไฟทันไหมเนี่ย ก็เข้าออกออกนะครับผม มันเป็นตัวที่แบบเขาไม่สุดนะครับ ทุบแล้วก็ออกมานะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ มาเฮ้อะ อ้าวว่าวเหรอ ว่าวเหรอ ไม่มีตัวขึ้นป้อมนะครับ หายตัวไปก็ไม่ได้วะ มองเห็นอีก โอ้โหเอาดี เอาดีครับ ฟอร์เรนก็ฟอร์เรนเนี่ยครับ เจอลิงไปก็ตบยับเหมือนกันอะ จบเพอผมว่า จบไม่ได้จริงวะ โอ้โห ทีมเขาจังหวะพลาดน้อยมากนะครับ ไปช่วยเอามังกรดีกว่า ไม่ต้องละ <laughs> ทีมบอกไม่ต้องละ คือผมจะพยายามดันแบบ กดเลนเขาไว้นะครับ แต่ เรามีแต่ตัวบางนะครับผม แล้วก็ เออถ้าเป็น เออถ้าเป็นลอเรียวนะ ไม่ใช่ลูเมียนะครับ น่าจะชนะนะครับ น่าจะจบตั้งนานแล้วนะ เป็นลูเมียนะครับ เข้าในในป้อมไม่ได้นะครับ ก็ต้องยืนแบบระยะห่างด้วย ก็จะเล่นยากนะครับ จบยากมากนะครับเกมนี้ ปึ๊บหลบมา อันติ อันติ ปึ๊บ อ้าว ตาย อ้าว ตาย ฮ่านะ เออ ก็เลยแบบเล่นยากเลย เรียบร้อยครับ ตบไว้ แทงก็แทงเหอะ เอาดิ เจอลิงเข้าไปมันก็โดนเหมือนกันแล้ววะ เอาดิ จะลุมเหรอ จะเล่นแบบนี้เหรอ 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 อ๋อ จบเพอะ โอ้ยจบ จบ จบเพอะเอลซู ยิงป้อม มึงยิงป้อม โอ้ เอลซูกูแม่ง <laughs> กว่าจะขึ้นป้อมได้ โอเคนะครับ จังหวะนี้ต้องยกให้ฟอร์เรนเขานะครับ เล่นดีจริงนะครับผม เราได้ Legendary นะครับ แทงก็แทงเลยครับ เจอลิงตบไปมันก็ยับเหมือนกันนะ โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง armwinly ด้วยนะครับผม หรือคนมาดูใหม่ หรือคนมาดู คนเก่ามาดูนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม เซตเทมก็เป็นแบบนี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take.